เอาใจเอาหมาแล้วเนี่ย หัวดีนะเนี่ยหัวดีนะเนี่ย
ไปไหนครับไปไหนครับหน้า ไปบ้านนะครับโอ้โหใช้ได้เลย รุ่นใหม่เลยครับ รถกระบะลากข้างหน้าย้ายโอ่งแบบสบายๆเลยครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นการย้ายโอ่งนะครับ ที่อำเภอลานสักนะครับย้ายโอ่งได้ดีมากเลยไม่ต้องทุนทุนแรงนะครับหัวคิดดีๆมากเลย หัวคิดดีมากเลยครับเนี่ย ดูนี่นะครับ มาเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นนะครับ ย้ายโอ่งโดยวิธีนี้ เก่งมากๆคนไทยทำได้ สุดยอด ดูเลี้ยวเข้าโค้งนะครับ ดูเลี้ยวดูเลี้ยว นั่นเป็นยังไงเลี้ยวได้อีกด้วย ไปที่นา ครับไปแล้วครับ เก่งมากครับไม่ต้องใช้ล้อดูนะครับไม่ต้องใช้ล้อ ครับเคยเห็นไหมครับ
ไม่เคยเห็นครับ
ไม่เคยเห็นเลยนะฮะย้ายโอ่งนี้นะครับดูนะครับ หมายแล้ว สบายเลย ดูนะครับ ดูตอนเลี้ยวครับดูตอนเลี้ยว ดูตอนเลี้ยวนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ความสามารถของคนไทยทำได้ครับ ครับไม่ไม่จ้างเขาแล้วครับ
ก็หาหาหารถรับจ้างเขาไม่มาให้เขากลัวทำแตกทำอะไรเขาก็เขาก็ไม่มา
อ๋อ
ไม่คุ้มค่าเขาเห็นเขาเมื่อสมัยก่อนเขาไม่เกวียนใช่ไหม
ครับ
เขาไม่เกวียนลากมาแล้วก็ได้อย่างเขา คิดเอาไอ้ ทวกเกียนเขาเรียกทวกเกียนใช่ไหม ก็เลยคิดเอาอย่างนี้ก็ลากเอารถค่อยรถลากมา
โดยที่ไม่มีล้อเลยใช่ไหม
ไม่มีล้อ
ลากมาจากผ่านไหนมาบ้างครับ
ผ่านตลาด
ระยะไกลไหมครับน่ะ
ระยะประมาณสามกิโล
จนถึงบ้าน
จนถึงบ้าน
ไม่เป็นไรโอ่งไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรไม่แตก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ยูทูบ ติ๊กต๊อก และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ